โดนโดนเอเลนกระทืบคาดหวังนะแต่งลุคนี้เองได้เว้ยเหตุผลอะเราไม่ได้พูดถึงใครนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่เราจะทำโปรเจกต์เล็กๆ เกี่ยวกับ Attack on Titan นั่นก็คือการ Make up เป็นไททันหญิง หรือว่าแอนนี่ร่าง female Titan นั่นเองอ๋อต้องบอกก่อนด้วยว่าวันนี้เราจะมี Makeup Artist มาช่วย แต่งหน้าของเรา ซึ่ง ทุกคนจะงงว่าอุ๊ยปากซีดมาก ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยกันว่าหน้าสิริคุงก็แน่นอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ใช่มันแน่นอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะทำคลิปแบบ transition แล้วก็จะสวิตช์ไปที่หน้าที่เป็นไททันหญิง ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่เคยแต่งหน้าแบบกึ่ง paint paint หน้าอะไรประมาณนั้น เราไม่สามารถแต่งลุคนี้เองได้เว้ยเหตุผลอะเราก็เลยให้พี่เขามาช่วยแต่งให้ก็ต้องขอบคุณพี่เขามากจริงๆนะคะ ที่สละเวลามาแต่งให้เรา เราก็จะเก็บฟุตที่เป็นแบบก่อน transition ก่อน ซึ่งก็คือตอนนี้หน้าก็คือพร้อมแล้วแต่ว่าผมยังไม่เสร็จ Attack on Titan ก็เป็นอีกหนึ่ง favorite เลยแหละ เรียกได้ว่าเป็น top ทรีอะไรประมาณนั้นได้เลยสำหรับอนิเมะที่เราชอบ มีใครชอบเรื่องนี้เหมือนกันบ้าง ชอบตัวละครไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้ ว้ายมาแล้ว ช่างคนสวยของเรา
YouTube ช่องอะไรคะเนี่ย
อุ๊ย แรงมาก หัวกลมมาก
จะไปคุยกับแฟนว่าเออช่องที่เราเคย
วันนี้พี่สาวจะทำคอนเทนต์อะไรบ้าง
อืมก็มีแค่ถ่ายเหมือนกัน
หลัง after เลยใช่ไหม
ไม่เป็นเป็นนี่ก็อาจจะถ่ายระหว่างแต่งนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยคือเนี่ยช่องเป็นแบบแบบนี้เลยอ่ะ
อ๋อ
เป็นแบบมีแค่
มาดูกันนะคะ อันนี้คือช่างตัวท็อปของประเทศไหมยังไง
ช่างตัวแม่อันดับหนึ่ง
โอเค หนูจะเล่นแผ่นเสียงเขาประมาณนี้ อะไรประมาณนี้เลย แต่เราแค่เป็นแบบแอนดี้แทน
ติ๊กต่อคุณคนนี้นะคะ
คาดหวังนะคะ สรุปแต่งออกมาก็คือไม่เห็นตาซีวิกเลยเพราะก็คือตาเล็ก เพราะปกติพี่ดู Attack on Titan ไหม
ดูจบแล้วค่ะ เหลือแต่หัวเลยค่ะ
แต่หัวเชียร์ใครเอางี้
ไม่ได้อยากให้พระเอกตายนะมาจนถึงท้ายเรื่องแล้ว
อื
ก็ไม่สมหวังหรอ
ม เมนใครในเรื่องเอางี้ดีกว่า
ก็ต้องพระเอกอยู่แล้วค่ะ
ถูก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 
แล้วเราแล้วเรา
เป็นการแต่งหน้าที่ใช้กาวครั้งแรกในชีวิต ทำไมมองแบบนี้
มองว่ามันแนบหรือยัง
ตอนนี้เราอาจจะดูเหมือนสภาพแบบโดนโดนซ้อมเออ
โดนต่อยค่ะตอนนี้
เป็นไงคะทุกคนมีแววไหมคะ
มีแววว่าโดน
โดนโดนเอเลนกระทืบ อ่ะข้างหนึ่งประมาณนี้นะคะ ส่วนอีกข้างก็สวดมนต์ต้องสวดมนต์ไหม
แกล้งให้มันเลอะค่ะ
ว้ายเลิศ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  เราก็เดินทางมาถึงอีกครั้งหนึ่งแล้ว แล้วเราก็เปลี่ยนชุดมาแล้วด้วย ตอนแรกจะแต่งคอ แต่เอ้ามีคอให้แล้ว
ชอบหุ่นยนต์เฉย
แต่ว่าพอไปดูเรื่องจริงๆมันไม่
เอาจริงเห
ๆมันคือ feel
ไม่
รอ
แบบว่าชิงรักหักสวาทอะไรก็ไม่รู้อะเคยเข้าไปดูในโรงหลับค่ะ
ตรงจริต
คือที่มึงสู้กันข้ามโลกนี่เพื่อเหรออุ๊ยขอโทษนะคะ เรื่องมึงดูแบบไม่มีปมไม่มีอะไรเลยเหรอ
จริงเหรอ ชอบอะไรกันนะ
ยี่สิบปีที่แล้วของมันมันอาจจะสนุกแต่ว่าพอมายุคนี้มันแบบ
อ่า เนี่ยก็พยายามดูหลายเรื่องแล้ว ดูเอวาเกเลียนยังง่วงนอนเลย
เออจะเรียกเราดูได้ตอนเดียว
เก่งมาก
แล้วนะมีเพื่อนยุให้ดูเพราะว่าบอกว่าสีเขาสวยนะแต่เราชอบสีแนวแบบ
อ่า
no game no life ชอบการ์ตูนแบบถ้ามึงจะไม่มีตะกละมึงเป็นปัญญาอ่อนไปเลย
นี่ก็ดูเป็นภาคไทยไว้ไว้ดูตอนกินข้าว มันก็เป็น feel ชินจังไป
ใช่เออเป็น feel แบบดูแบบทำอย่างอื่นไปด้วยได
ใช่
้
อะไรอย่างนั้น สวยยัง
แล้วสิริมีการ์ตูนที่แบบย้อนกลับไปดูบ่อยๆบ้างไหมคะ
ก็มีวันพีซที่แบบดูไปประมาณสามรอบ
โอ้สามรอบเลยเหรอ
แต่ถ้าอีเสน่ห์สาวข้าวปั้นเนี่ยจำได้เลย ดูตั้งแต่ประมาณประถม แล้วแบบแผ่นแผ่นแผ่นไลท์เออแผ่นผี
เป็นผีเหรอ
อย่าไปบอกใครนะคะ แต่รู้กันทั้งช่อง
โตมาทำสื่อ
เออตัวมาทำสื่อ
แต่เราเป็นคนแบบว่าไลฟ์ซีดีขายเพื่อ
อุ้ย เลิศเนาะ
แต่เป็นเพลงโตมาแต่งหน้าศิลปินนะคะ
ไม่เลิศอ่ะเลิศอ่ะแล้วมีการ์ตูนอะไรอีกที่แบบชอบมากๆ
ใช่ Paradise Kiss ค่ะ
คือร้องไห้เลยได้ปะไม่ค่อยเจอคนดู Paradise Kiss เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็จะนานะคนเขียนเดียวกัน
อ๋ออุ้ยแต่นานะแบบแอบเฉยๆอะ
ดูนานะไหมคะ จริงเหรอ
แบบตอนเด็กอะไม่ค่อยอิน
ตอนที่ดูอ่ะ ดูถึงประมาณหกเจ็ดโมงเช้าทุกวันอ่ะ เหมือนดูแล้วมันมันมันเหมือนตัวเองกำลังอกหักอยู่อ่ะ
เออใช่ปะใช่ปะมันคือ feel อกหัก
ใช่ ถ้าอยากดูสมหวังก็ต้องไปดูเสน่ห์สาวข้าวปั้น
Soul Eater
ในโชว์โชว์โชว์
นี่ค่ะ
นี่อ๋อนี่คือโซลิเตอร์
แต่ว่ามันบานแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำหนักขึ้นค่ะมาสิบโลจากตอน
<laughs>
มันได้ไหม
อันนี้ก็คือพร้อมบิณฑบาตแล้ว อันนี้คืออะไรต้อง
โอ้โหขอโทษค่ะบอดหรือยังคะ
เฮ้ย เวอร์มาก
แต่ถ้าเราพูดว่าสวยแล้วมีคนคอมเมนต์ไม่สวยเราก็จะเสียใจนะ
ไม่มีทุกคนต้อง
เพราะว่าเราลบ
ใช่เราลบ เราต้องเห็นไปในทางเดียวกันไม่รับความเห็นต่างค่ะ สวยไหมทุกคน สวยจบ
จึ้งเนาะเหมือนเลยอะ
โอเค ตอนนี้เราถ่ายเสร็จเรียบร้อย ห้องน่ากลัวไหม อยากจะให้ทุกคนดูสภาพห้องตอนนี้ และนี่ก็คือห้องของ creator นะคะ มันก็เอ่อ หลักๆที่เราทำวันนี้ก็ลงเป็นคลิปสั้นเนาะประมาณน่าจะสักสามคลิป ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ปล่อยตอนไหนเหมือนกัน ไม่รู้ว่าฉันจะได้ตัดตอนไหน ถ้าใครได้เห็นคลิปนั้นกัน ได้มาเห็นคลิปนี้ด้วย behind the scene ของเราก็ยินดีด้วยค่ะ คุณคือผู้โชคดี เพราะว่าการลงคลิปเนี่ยค่อนข้างเว้นระยะห่างกันประมาณหนึ่ง แต่ก็จะรีบตัดให้ทุกคนได้ดู และก็เหนื่อยด้วยวันนี้ใช้ energy ไปเยอะจริงๆ ใครชอบการแต่งหน้าแบบนี้ การดู behind the scene แบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ อยากให้เราแต่งเป็นอะไรอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าคลิปมัน mass ก็จะกลับมาแต่งให้ดู แต่ถ้าไม่ mass ก็เอาไว้ขอทำตามอารมณ์ ใครชอบก็ฝากติดตามไปในสิริคุงเล่มหน้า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 ด้วยนะคะ